มา เรียนเรื่องความเข้าใจสัมพันธ์ต่อ วันนี้เราก็จะมีปัญหาทำเกี่ยวกับเรื่องกิริยาในระหว่าง ต่างๆด้วย วันนี้ก็มาดูถึงตาปัจจัยครั้งก่อนนู้นก็อ่านตามนะ ครั้งล่าสุดก็เป็นตุนาธิปัจจัยครั้งนี้ก็เป็นตาปัจจัย ก็มาดูวิธีการสัมพันธ์และแปลมันจะสัมพันธ์อย่างไรได้บ้าง ตาปัจจัยถ้าเป็นปฐมวิภัตติ คืออยู่หน้าประธานก็คือเป็นตัวขยายของตัวประธานนั่นแหละ เราจะแปลว่าผู้หรืออัน ผู้ก็คืออ่าเป็นวิเศษณะของใครของพวกบุคคลอ่าคนทั่วไปอันก็อาจจะเป็นวิเศษณะของวัตถุสิ่งของฉะนั้นถ้าอยู่หน้าเราจะออกคำ สำเนียงวิเศษณะผู้หรืออัน ทางสัมพันธ์เราก็เรียกว่าวิเศษณะของ เช่น ภิกขุอนุภิสุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติแล้วอีวังอย่างนี้เห็นไหมนี่เราเห็นว่ามันเป็นตาปัจจัย ถ้ามีทะปฏิสุทธิ์แปลงตะเป็นนะ เราพิสุทธาฉะนั้นปฏิปันโนคือตาปัจจัยผู้ปฏิบัติแล้วอย่างนี้ ย่อมปฏิบัติ เพื่อความเป็นแห่งพระ อรหันต์ ลาสัมพันธ์แล้วก็เอาตัวประธานก่อนคือภิกขุ สีกตาในปฏิปัจจติปฏิปัจจติ อายบทกตุวาจก เอวัง เราท่องถึงเอวังหรือยังเอวัง ถ้าเป็นตัวขยายกิริยา ตปัจจัยนี่ถึงจะเป็นวิเศษณะของตัวประธานแต่มันคือตปัจจัยมันคือกิริยา เหมือนกันนะฉะนั้นเอวังที่ขยายกิริยาเรียกชื่อสมานว่าอะไร กิริยาวิเศษณะก็ใช้คำเชื่อมว่าในฉะนั้นเอวังศัพท์ก็เป็น กิริยาวิเศษณะในปฏิปันโนปฏิปันโนก็เป็น วิเศษณะของภิกขุ อรหัตตตายะ นี่ตาปัจจัย เป็น จรุถีพัฒน์ อย่างเหมือนกัญญา กัญญายะเพื่อ ฉะนั้นเพื่อเรียกชื่อสมบัติว่าอะไร สัมปทานะ ในปฏิปัจจติฉะนั้นตะปัจจัยอยู่หน้าตัว ประธานขยายประธานก็ เรียกว่าวิเศษณะ ของ อันนี้ก็เป็นตปัจจัยที่เป็นกัตตุวจกธรรมดาที่เป็นวิเศษณะไม่ต้องมีตัวนมิตาเข้ามาช่วยมัน แต่บางครั้งตปัจจัยบางตัวถึงจะเป็นวิเศษณะของตัวประธานมันไม่รู้เป็นกรรมวาจก อ่ามันอาจจะมีตัวนมิตามาแปลกับมันด้วย ถ้ามันมีอันนี้ก็เลยอันนี้เป็นเป็นต้องต้องเข้าใจว่า ตา ปัจจัย หรือกิริยากิริยาระหว่างตัวอื่นๆที่เป็นกรรมวาจก ถ้ามันมีตัวอนะพิจกตา เราก็แปลตามที่เขา ให้มา ถ้าไม่มี เราก็ต้องหนุนมา แปล อันนี้คือตามหลักการแปลนะครับ แต่เวลาสัมพันธ์ถ้ามี ก็สัมพันธ์ถ้าไม่มีไม่ต้องใส่เข้ามาสัมพันธ์นะ ตอนแปลหนุนมาได้แต่ตอนสัมพันธ์ไม่มีก็คือไม่มี มันไม่ใช่โครงสร้างสัมพันธ์ของประโยคถ้ามันเป็นตัว อัตปัจจัยแค่เป็นวิสนะหรือเป็นกิริยาธรรมดาไม่ต้องใส่ตัวนภิตามาถ้าไม่มีถ้ามีก็แปล ก็อันนี้ก็ภิกขุสิกตาในโหติพระภิกษุพวกเราไหว้แล้วเป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ย่อมเป็น ภิกขุ สิกตาในโหติโหติไอบทกตุวาจกไม่ยาก อะนะภิหิตกตาใน วันทิโตวันทิโต วิเศษณะของภิกขุ อิมัสมิง วิเศษณะของโลเก โลเก โลเก เป็นพระอรหันต์ในโลกนี้เป็นพระอรหันต์ในโลกนี้ โลเก โลกมันจะเป็นที่อยู่อาศัยของพระอรหันต์เหรอโลกนี้จะมีพระอรหันต์เท่านั้นเหรอ ฉะนั้นถ้าเป็นโลเกจะเป็นคำกลางๆ คำกลางๆอะไรแปลไปหาคำว่าในโลก พระอรหันต์พระอรหันต์เป็นอะไรเป็นนามหรือเป็นกิริยา เป็นนามฉะนั้นโลเกควรจะสัมพันธ์ว่า อินาธาระในอรหาอรหาแปลเป็นวิกติกตาก็วิกติกตาใน โหติ มันเป็นลูกโซ่แบบนี้ ฉะนั้น ตั้งแต่ทุตยาจนถึงสัตตมีที่เราเรียนมาเนี่ย พยายามอย่าลืมวันนี้ทำปัญหาทุกอย่างนั่นแหละคือวิภัตติต่างๆด้วยไม่ใช่เกี่ยวข้องกับแค่กิริยาระหว่างเท่านั้น ตาปัจจัยเป็นปฐมัยภัตอยู่หลังประธาน อ่าก็ถือว่าเป็นวิสนะของตัวประธานถ้า มีลิงวัจนายพัฒเสมอกับตัวประธาน คือไม่ใช่เป็นเกียรติภาคก็จะออกคำว่าผู้ หรือจะแปลเฉยๆไม่ออกก็ได้ฉะนั้นตาปัจจัยอยู่ข้างหน้าเราต้องแปลว่าผู้เสมอถ้าอยู่หน้าตัวประธานนะอยู่หลังเนี่ย จะออกหรือไม่ออกก็ได้อ่าไม่ออกก็มีเยอะ อย่างเช่น เนี่ย อันว่าเทวดานั้นอันนี้ก็อยู่ในเรื่องของอนาถบิณฑิกเศรษฐีอันว่าเทวดานั้น ไปแล้วสู่สำนักของท้าวมหาราชทั้งหลาย เตหิมหาราเชหิพวกท้าวมหาราชทั้งหลายเหล่านั้น ห้ามแล้ว เข้าไปหาแล้วซึ่งท้าวสักกะ สาสพันว่าไง พิเศษนะของ เทวตาเทวตาเทวตาในอุปสังกมิอุปสังกมิอายบทกตุวาจกมหาราชานัง ไปแล้วสู่สำนักของท้าวมหาราชทั้งหลาย แห่งของสามีสัมมันทะใน ในสันติกังเข้าในคันตวาได้ไหม ไม่ได้สามีสมถะต้องเข้าในตัวนามเท่านั้นนามตัวไหนแปลไปหาเข้าในตัวนั้นแหละมันต้องคิดมากสามีสมถะในสันติกังสันติกังสู่ สัมปาปุญญกรรมะใน คันตวาคันตวาแล้วปุพพการกิริยาใน ในไหนในอุปสังกมิหรือในปฏิกิตา ในปฏิกิตา ตะปัจจัยสามารถรับปุพพการกิริยาได้ ถ้าตะปัจจัยตัวนั้นเป็นตัวขยายตัวประธานสามารถรับปุพพการกิริยาได้ก็คือคันตวาปุพพการกิริยาในปฏิกิตา เตหิ วิเศษณะของ มหาราเชหิมหาราเชหิ ผู้อัน อัน อะนะพิตกตาในปฏิกิตาปฏิกิตา แล้ว ห้ามแล้ว ห้ามแล้ว สัมพันธ์ว่าอะไร ผู้อันท้ามหาราชทั้งหลายเหล่านั้นห้ามแล้วปฏิกิตาสัมพันธ์ว่าอะไร ปุพพกาลกิริยาในไหน อุปสังกมิ นี่แหละคือปัญหาคืออันไหนแปลว่าแล้วอ่ะเราก็ชอบสัมพันธ์เป็นปุพพกาลกิริยาหมดเลย เนี่ยท่านสุพรรณอย่างเงี้ยแล้วไงครับอาจารย์ ฉะนั้นแล้วต้องเป็นตวาปัจจัยเท่านั้นถึงจะเป็นปุพพกาลกิริยาแล้วที่เป็นตาปัจจัยไม่ใช่ไม่มีชื่อเรียกเป็นปุพพะอันนี้คือก็คือเป็นวิเศษณะตัวประธานไงเพราะว่าเทวตาเวทีลิงตาปัจจัยก็ต้องเป็นสระอานิคิปธา ถ้ามีจาชาปะเป็นนิสุนสุธาเป็นตาลงตาปัจจัยขยายตัวเทวดาเวทีลิงก็เป็นปฏิกิตาก็ มันรับปุพพะได้แต่ตัวมันเองไม่ใช่ปุพพะในตัวต่อมาตัวมันเองต้องเป็นวิเศษณะของ เทวตา สักกังอวุตกรรมะใน อุปสังกมิฉะนั้นตาปัจจัยเนี่ยมันรับปุพพะได้แต่เวลาถึงตัวมันเองตัวมันเองมันต้องเป็นวิเศษณะของตัวประธานอย่าไปเข้าในที่อื่น ธรรมาเป็นปฐมัยพัฒน์อยู่ท้ายประโยคเป็นเกี่ยวกับภาคได้ ห้ามแปลว่าผู้หรืออันเด็ดขาด คือแปลเฉยๆแล้วมีคำว่าแล้ว ห้ามออกคำว่าผู้เช่น อ่านว่าบุรุษไปแล้วสู่บ้านเงี้ยจะแปลว่าผู้ไปแล้วสู่บ้านไม่ได้มันเป็นคุมภาคจะออกผู้ได้ยังไงก็บุริโสเสกตาในคาอ่าเสกตาในคโตคโต กิตบทกตุวาโจคามังสัมปาปุยกรรมะในคโตหรือถ้าเป็นกรรมวาโจก็ อาณบุญอันเราก็ทำแล้วสิ้นวาระหนึ่ง เอาตัวไหนก่อน ปุญญัง วุตตกรรมะในกตังกตังกิตบท กรรมวาโจไม่ยาก อะนะพิจกตาในกตังเอกวารังสิ้นวาระหนึ่ง สิ้น อาจารตะสังโยคะในไหน ในกระตังทุติยพัฒน์ต้องเข้าในกริยาคุณมันเป็นตัวนามเป็นตัวประธานมันไม่รับกิริยาอยู่แล้วเออไม่รับทุติยพัฒน์อยู่แล้ว ฉะนั้นเอกวารังคืออาจารย์ตะสังโยคะในกระตั้ง ใกล้แล้วใกล้แล้ว เป็นปฐมวิภัตติอยู่ท้ายประโยค แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นกริยาคุมภาค เพราะว่าตัวประธานมันได้มันกลายเป็นอะไร อุตตมบุรุษหรือมัธยมบุรุษ ฉะนั้นตามปัจจัยที่อยู่ท้ายนี่ก็คือไม่ให้มันคุมภาคให้แปลเป็นวิกติกตาแล้วหนุนธาตุว่ามีว่าเป็นอาจจะประกอบกับอสธาตุหรือหูธาตุก็ได้ แล้วประกอบ วิภัตติอาขยาตให้ตัวกับบุรุษของตัวประธานเช่นอย่างเงี้ย อสิตัวเนี้ยเหมือนไม่มีอยู่ว่าอามาท่าน เป็นผู้มาแล้วจากที่ไหน เวลาจบแล้วเราก็ต้องอสิ ย่อมเป็นฉะนั้นแต่ปัจจัยอย่างเงี้ย คุมภาคไม่ได้ของประโยคสามคุมภาคไม่ได้ต้องหนุนธาตุว่าเมียเป็นขึ้นมาให้ตรงกับบุรุษของตัวประธานด้วยก็เป็นตะวังสิกตาในอสิอสิอายบกตุวาโจกุโต วิเศษณะของฐานะโตฐานะโตแต่จาก อาปาฐานะใน อากาโตอากาโตก็เป็นวิกติกตาในอสิฉะนั้นเมื่อมันเป็นกิริยากุมภาคไม่ได้มันต้องเป็นวิกติกตาในกิริยากุมภาคอีกทีนึง เอาใหม่ก็ได้ เอาว่าเราเป็นผู้มาแล้วจากภพ ชื่อว่าดุสิตย่อมเป็นก็เป็นอาหารสิกตาในอัมหิอัมหิอัมหิ ขยบกตุวาจกสุสิตะภวโต อปาทานะในอากโตอากโตวิกติกตาใน อัมหิ ฉะนั้น ถ้าตาปัจจัยอยู่ท้าย ตัวประธานกลับเป็นพวกตะวังตุมเห อหังมยัง เราต้องเอาตาปัจจัยเป็นวิกติกตาแล้วหนุนธาตุว่ามีว่าเป็น ประกอบบุรุษให้ตรงกับตัวประธานด้วย นะ อีกนิดนึง ถ้าอยู่ในระหว่างประโยค ดันแปลว่าเป็น ระหว่างกลางประโยคนะหรือยังไม่ท้ายท้ายสุดกับแปลว่าเป็น ก็ถือว่าเป็นวิกติกตา อันนั้นเราสามารถใส่หุตวามารับได้ อ่าถ้าไม่ใส่หุตวามาก็อย่าแปลว่าเป็นเช่นเนี่ย อ่านว่าพระมหาเถระ เป็นผู้นั่งแล้วในศาลา เป็น ย่อม อะไรย่อมบริโภคซึ่งข้าวต้ม อย่างเงี้ยนิสินโนตัวเนี้ยเราต้องเป็นวิกติกตาตามปัจจัยตัวเนี้ย ต้องเป็นวิกติกตาในหุตวา หุตวาก็เป็นสมานะกาลกิริยาในกิริยาตัวต่อมา แต่ถ้าเกิดมันเราไม่อยากจะแปลว่าเป็นอ่ะเราก็ตัดหุตวาทิ้งไปคือไม่ต้องใส่หุตวามาเออถ้ามีแล้วทำไม่ได้นะนอกจากว่า อ่าเรา ตามปัจจัยตัวนั้นเราถ้ามันไม่มีหุตวาเราก็ไม่จำเป็นต้องแปลเป็นวิกติกตาคือแปลเฉยๆเช่นอ่านว่าพระมหาเถระนั่งแล้วใน ศาลาถ้าอย่างเงี้ยเราก็ต้องใส่หุตวามานิสิโนก็ตามปัจจัยก็ขยายตัวประธานก็เป็นวิสนะของตัวประธาน ตามปกติไป ฉะนั้นตะปัจจัยแปลว่าแล้วไม่ใช่ตวาปัจจัยที่แปลว่าแล้วอย่าเรียกว่าปุพพะ ตปัจจัยที่ต่อกับศัพท์อื่น ถึงมันอยู่ท้าย แต่ดันไป เป็นศัพท์ สมาส อย่างเงี้ยอย่างเช่นกาลกตาตัวเนี้ยกาลกตาเห็นไหม ฉะนั้นตาปัจจัยที่เป็นศัพท์สมาสก็คือเป็นศัพท์ตัทธินั่นแหละ คุมภาคไม่ได้ ต้องทำเป็นวิกฤตตา แล้วหนุนธาตุว่าเมียเป็นขึ้นมาคุมภาคอ่าโดยมากก็จะเป็นหูธาตุหรืออัศธาตุละเช่น อ่านว่าหญิงนั้นเป็นผู้มีกาละอันกระทำแล้วย่อมเป็นในสมัย คือเวลาเย็นแห่งวัน อย่างเงี้ยแต่ปัจจัยตัวเนี้ยต้องทำเป็นวิกฤตตาในโหติ ฉะนั้นตัวประธานอะไรก็ได้แต่ต้องสิกตาในโหติ ส่วนกาลกตาก็เป็นวิกฤตตาในโหติ ที่เราเห็นกันบ่อยๆแล้วสัมพันธ์กันผิดเลยก็คือพวกตัวเนี้ยเนี่ยทิฏฐบุพโพทิฏฐบุพโพเนี่ยแล้วเขาไม่ใส่กิริยากุมภาคมาเช่น ถามว่าท่าน เป็นผู้อันเรา ไม่เคยเห็นแล้ว บางทีเรา ก็แค่นี้ ที่จริงมันกุมภาคไม่ได้นะเพราะว่าอธิษฐะตัวนี้เป็นตปัจจัยก็จริงอยู่แต่มีปุพพะ ซึ่ง เป็นศัพท์สมาสกุมภาคไม่ได้ เราต้อง ทำเป็นวิกฤตตาแล้วใส่ธาตุลงเป็นขึ้นมากุมภาคอีกชั้นหนึ่งก็เป็นตะวังสิกตาในอสิ อสิ อายบทกตุวาจกไม่ยากไม่ยากสมันว่าอะไร อานะพิจกตาในไหน อ่าบางคนถูกแล้วในอธิษฐขีด ทำไมเข้าเข้าปุโพไม่ได้ ตัวที่เป็นอานะพิจกตาต้องเข้าในกิริยาที่เป็นกรรมภาวะและเหตุกรรมเท่านั้นต้องเป็นกิริยาเท่านั้นเอางี้ดีกว่าต้องเป็นกิริยาเท่านั้นถ้าศัพท์นั้นเป็นศัพท์สมาส ต้องตัด คำ คุณนามต้องตัดคุณนามหรืออะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับกิริยาออกไปคือขีดเงี้ยก็เป็น อนาพิกตาใน อธิษฐขีดส่วนตัวนี้คุมภาคไม่ได้แล้วเพราะว่ามีมาอยู่กับปุพพะซึ่งเป็นศัพท์คุณนามก็เป็นเอาทั้งคำเลยเป็นวิกติกตาในอสิ มีใครไม่เข้าใจไหม ถ้าเข้าใจจะได้ทำปัญหาได้วันนี้ อ่า แล้วก็ตาปัจจัยประกอบตั้งแต่ทุติยาจนถึงสัตตมีก็เป็นวิเศษณะ เท่านั้น ขยาย นามนามวิภัตติไหนก็ประกอบเป็น อ่าลิงและนายวิภัตติเหมือนนามนาม อ่าตัวนั้น แล้วก็ออกตัวในคำว่าผู้หรืออัน เช่น อ่านว่าพระมหาเถระเห็นแล้วซึ่งพระเถระผู้เข้าไปแล้วเพื่อผู้เข้าไปแล้วสู่ภายในแห่งบ้านเพื่อ บิณฑะ ย่อมถามโดยเอื้อย่อมถามโดยเอื้อเฟื้อด้วยบิณฑบาตประโยคนี้สัมพันธ์ได้ไหม มหาเถโร เทกตาในอาปุจติอาปุจติอายบทกตุวาจก เถรัง อวุตกรรมะในทิสวา อันโตคามัง สัมปาปุยกรรมะใน ตัวไหนกิริยาตัวไหนแปลไปหามัน ในปวิถังผู้เข้าไปแล้ว นั้นอันโตคามังสัมปาปุยกรรมะในปวิถังบินดายะ สัมปทานะในปวิถังปวิถังตาปัจจัย พิจารณาของ เถระบินดาปาเตนะกรณะใน อาปุจ อาทิสวาปุภาการกิยาในอาปุจติแล้วก็ปิณฑปาเตนะกรณะใน อาปุจติเห็นไหม วันนี้ทำได้นะ ทำได้ก็ จบตะปัจจัยแต่เพียงเท่า